สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ก็มาแกะของลองเลยกันนะคะ ช่วงนี้ของ Signo ก็มาเยอะๆหน่อยนะคะ ก็ดูรีวิวกันไปจุกๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบอ่ะตัดสินใจได้นะว่าอยากได้อะไรของ Signo แฮ โอเค รุ่นนี้แอมใช้รุ่นนี้ต้องบอกว่า Signo ออกคีย์บอร์ดใหม่มาด้วยนะทุกคนซึ่งแบบนี้เป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะคะ ใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดไร้สายอยู่ก็จัดไปเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ จุกๆไปเลยชื่อรุ่นเอ่อ เค อาร์ เจ็ดห้าหนึ่ง ดับเบิลยู นะคะ NUZZON นะคะ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะคะ ซึ่งรุ่นนี้มีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ มีสีขาวแล้วก็สีดำ ซึ่งวันนี้ที่แม่บ้านจะรีวิวจะเป็นรุ่นสีขาวนะคะ เพราะว่าแม่บ้านได้รุ่นสีขาวมานั่นเอง อ้าวน้องราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รับประกัน สอง ปี ซึ่งน้องนะคะเป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะคะ ซึ่งเอ่อเป็นชื่อก็คือเป็น Wireless Mechanical Keyboard นั่นเองเอ่อซึ่งโอ่งหนัก <laughs> น้องรุ่นนี้ที่แม่บ้านได้มา มันจะเป็นคีย์บอร์ด Mechanical รุ่น Blue นะคะ เสียงมันก็จะแบบ ซึ่งขอย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อใครไม่ได้รู้เรื่องคีย์บอร์ดเนาะก็ใครที่ชอบคีย์บอร์ด Mechanical นะคะ มันจะมีทั้งหมดสามปุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีเอ่อ blue red แล้วก็ brown นะคะ ความดังก็เรียงตามนั้นเลยคือ blue ดังสุด red เบาลงมาแล้วก็เอ่อ brown จะเบาสุดประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะว่าจะชอบระดับไหนนะ แต่ว่าคีย์บอร์ด Mechanical นะมันดีอยู่แล้วล่ะนะ ซึ่งอันนี้นะคะมันจะมีเดี๋ยว พามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ คีย์บอร์ดหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เป็นไฟ อาร์ จี บี มี ยี่สิบสอง โหมด Color Backlighting แล้วก็มี macro ด้วยนะคะ ย้ำอีกทีนึงราคาเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันสองปีด้วยกันนะคะทุกคน โอเค สามารถแบบไปไกลได้ สิบ เมตรนะคะ เพราะมันเป็น wireless ใช่ปะ แล้วก็เขาใช้ได้ สาม โหมดนะคะ connection ของเขาก็คือจะมีเป็นต่อบลูทูธต่อ Wi-Fi หรือว่าต่อเป็น ยู เอส บี Type C ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูคีย์บอร์ดกันเลยนะคะ โอเคค่ะเท่าที่ลองอ่านคู่มือดูคร่าวๆนะคะ ก็แบบโอ้โหมึนมากแต่ว่า สวยมากรุ่นนี้ นี่อันนี้แม่บ้านต่อ ยู เอส บี เข้าตรงๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ชาร์จมาก่อนแต่ว่า วิธีดูว่าเรามีอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเขาบอกไว้หมดแล้วนะคะ ในคู่มือนั่นเองนี่นะคะ คู่มือ ก็เราเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะลอง เดี๋ยวเนาะดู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  เดี๋ยวลองพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งโอเค ซึ่งอ่ะเท่าที่กลางเนี่ยกลางเมนูดูกันตรงนี้เลยผิดด้าน <laughs> อันนี้นะสีดำเนี่ยเผื่อใครอยากเห็นภาพคร่าวๆสีดำเป็นนี้ โอ้ ถ้าเราอันนี้แม่บ้านต่อตรงๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้ไอคีย์บอร์ดตัวเนี้ย มันต่ออะไรอยู่ ก็ถ้าต่อ ยู เอส บี ตรงๆนะคะ ก็คือ เรากดเอ่อฟังก์ชันแล้วก็ tab นะคะ ถ้ามันขึ้นสีขาวแบบนี้แสดงว่าต่อตรงอยู่นะคะ ซึ่งก็เนี่ยต่อตรงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นสีเขียวจะเป็น wireless mode นะคะ แต่ถ้าเป็น Bluetooth ก็คือจะเป็นโหมด Bluetooth นั่นเอง ซึ่งวิธีการต่อแบบ wireless ให้กด เอ่อฟังก์ชันเดี๋ยวนะ ฟังก์ชันแล้วก็ Q ห้าวิหรอ แล้วก็กด T จะได้ไหม <laughs> ซึ่งวันนี้แม่บ้านไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าโหคีย์บอร์ดมันสวยนะเนี่ยทุกคนคือดูดิ สวยมากทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยดูดูไฟสีขา ดูไฟของมันสิคะ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าแบบกดแล้วมันเป็นสีเขียวมีแสดงว่าแบตเต็ม แล้วก็ถ้าเกิดเดี๋ยวนะ ขอดูเมื่อกี้เอาดูเมื่อกี้ก็ดูดูไปแล้วก็ลืม ถ้า low battery นะคะ ให้กดฟังก์ชัน Control Left นะ ถ้า low battery มันจะขึ้นเป็นสีแดงเด้อ ถ้าเป็นสีเหลืองก็คือ medium battery แต่ถ้าเนี่ย เวอร์เขียวนะอันนี้เขียวไม่รู้ทุกคนจะเห็นปะมันจะคือเต็มนั่นเองนะคะ ซึ่งของที่เขาให้มาเนี่ยจะมีตัวคีย์บอร์ด มี ยู เอส บี C cable มีเมนูอันนี้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี receiver แล้วก็มี receiver extension adapter นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ซึ่งอันนี้แม่บ้านก็ไม่รู้เอาตรงไม่รู้มันคืออะไร <laughs> แต่ว่า ขอตัวทุกคนด้วย โอเค เดี๋ยวมาลองพิมพ์ก่อน เดี๋ยวจะมาลองเล่นโหมดไฟดูนะคะ ซึ่งก็อาจจะไกลหน่อยด้วยน่าจะพยายามให้เห็นเยอะที่สุด อืมกดเล่นโหมดไฟได้เลยเนาะ อือฮึโอเค อันนี้เหมือนในบ้านก็จะต้องไปชาร์จมาก่อนนะ ซึ่งโหมดไฟเห็นปะ เราเล่นโหมดไฟได้เลยนะคะกดเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตรงนี้เอาก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดูเพิ่มเปรียบ อืม นี่ ฟังก์ชันจะอยู่แถวๆนี้ อ่า อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ โอ้โห สีสวยอีกแล้ว อืมนะคะทุกคนลองเล่นดูได้เลย ก็จะแบบ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบ อาร์ จี บี ไปเลยนะคะ จุกๆ หรือถ้าเอาเป็นอย่างเงี้ยสีเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนสีตรงนี้เอานะ page up page down แบบนี้ อืม แสบตาเจอแต่สีมันสวยจริง ประมาณนี้ อืม โอเค ปิดไฟก็ฟังก์ชันแล้วก็ตัว N นะคะ N แบบ N น่ะ ก็ delete นี่เอ่อฟังก์ชัน delete นะคะ เป็นการเลือกสีนะคะ ถ้า page up page down เนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน แต่มันเหมือนเป็นแบบไฟแบบ ไฟเขาเลยนะ สว่างหรือสว่างมากขึ้นหรือน้อยลงอะไรเงี้ย อันนี้ก็เลือกสี อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เลือกโหมด อืม โอเค เลือกสีนี่จะได้เฉพาะแบบ space อะไรนะ ที่มันล็อกอะเป็นแบบสีเดียวเนี่ย เลือกได้นะคะ แต่ว่าถ้าอันนี้ก็แบบเหมือนประมาณว่า เออมีหลายๆแบบอะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็คือพามาดูคีย์บอร์ดแบบใกล้ๆอีกทีนะคะ แล้วก็มาลองกดให้ได้ฟังเสียงด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าอันนู้นกลัวจะไม่ชัดเนาะ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้นะคะถ้าเกิดเออตอนแรกแม่บ้านก็งงๆเหมือนกันตรงที่แม่บ้านลืมเปิดปุ่ม on ข้างหลังด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมเปิดปุ่ม on มันจะมีปุ่ม off ปุ่ม on อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ กับคีย์บอร์ดรุ่นนี้คือสวยมากเลยนะคะ ถือว่าทำมาดีมาก แล้วก็อย่างเงี้ย คือถ้าใครแบบขี้เกียจใช้ wireless แต่ว่าชอบ คือต่อสายตรงได้นะคะ เขาให้สายมาด้วย แล้วก็ตรงหัวสายเนี่ยเป็นตัวขยายสัญญาณอีกทีนึงด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องขออนุญาตที่ไม่ได้อธิบายไว้เยอะ เพราะว่าแม่บ้านไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันดีงามมากๆเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้ายังไงก็ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ฝากคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ตัวนี้ของ Signo ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมเอ่อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็คีย์บอร์ดรุ่นนี้นะคะย้ำอีกครั้งนึงมันมีสองสีเนาะ แล้วก็เป็นแบบ wireless นะคะ ไม่ต้องต่อสายก็ได้เนาะ ก็ลองไปเล่นๆกันดูนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย